นี่ปลายเดือนมกราคมแล้วนะแตงแต่ว่ายังมีดอกพญาเสือโคร่งอยู่เลยเนาะ
นั่นสิดีนะที่รีบมาดูเพราะว่าเดือนหน้าก็หมดแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแต่งค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะปลายฤดูหนาวแล้วนะคะแต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังมีดอกไม้ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามอยู่เลยค่ะ
อย่างเช่นที่ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะอากาศที่หนาวเย็นก็ทำให้นักท่องเที่ยวกว่าหมื่นคนแห่ขึ้นไปเที่ยวชมความสวยงามของดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยนั่นเองค่ะซึ่งช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่จะได้ชมความสวยงามแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ดอกก็จะเริ่มร่วงแล้วก็จะมีใบสีเขียวแสบขึ้นมาใครที่ยังไม่ได้ไปชมความสวยงามก็ต้องรีบกันหน่อยละค่ะ
นอกจากนี้นะเตยที่จังหวัดน่านค่ะก็จัดเทศกาลดอกชมพูภูคาบานเช่นกันมีให้ชมไปจนถึงเดือนมีนาคมนี้นะคะส่วนภาคอีสานที่จังหวัดหนองคายค่ะก็มีวังบัวแดงที่มีดอกบัวสีแดงนะคะบานสะพรั่งเต็มบึงน้ำขนาดใหญ่มีให้ชมไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยละค่ะ
และสุดสัปดาห์นี้นะคะใครจะไปเที่ยวแถวภาคเหนือและภาคอีสานก็ยังมีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆอยู่ค่ะเพราะว่าคืนนี้นะคะลมหนาวหรือว่าความกดอากาศสูงระลอกใหม่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบ้านเราอีกครั้งค่ะก็จะทำให้หลายพื้นที่ทางประเทศไทยตอนบนนะคะมีอากาศเย็นลงเล็กน้อยแต่ว่าทางภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ
คลื่นลมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะลมฟ้าเตือนภัยวันนี้ค่ะจึงต้องขอเตือนชาวเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะมาดูอากาศแบบรายภาคกันบ้างค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะพรุ่งนี้ตอนบนของภาคจะมีอากาศหนาวส่วนทางตอนล่างมีอากาศเย็นภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะเช่นเดียวกันกับทางภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในช่วงเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะส่วนทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะมีฝนเล็กน้อยตกเท่ากันอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ อากาศต่างประเทศวันนี้นะคะไปตรวจสอบอากาศที่ประเทศอังกฤษกันหน่อยค่ะ Snowy weather just hit the northern and central part of England yesterday, creating a dangerous driving conditions and grounding flights. Many flights from Manchester Airport were suspended for several hours because airport was blanketed in snow. But there have been no major accidents, and snowy weather is forecast for Scotland on Friday and Saturday as well.
So who are going to England, especially the northern part in this week, might be prepared for the delayed flights and cold weather. แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พญาเสือโคร่งสวยๆแบบนี้เนี่ยกว่าจะมีให้เห็นอีกทีก็ปลายปีเลยนะเตย
อืม